สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมาบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ นี่ลูกพี่ เพลาหักครับตั้งแต่พิษณุโลก วิ่งมาจากเชียงรายครับ วิ่งมาจากเชียงรายตียาวไประยอง แล้วกลับมาสมุทรปราการให้ช่างซ่อมต่อครับโอ้โหแน่นอน มาจากเชียงเพลาหักนะครับ ตั้งแต่พิษณุโลกที่ว่านะครับเสร็จแล้วช่างแนะนำว่าทำยังไงก็ได้คือเพลามันหักในเนี่ย เพลาหักในถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยก็คือวิ่งไม่ได้แล้ว หมายถึงว่าถ้าเพลามันถอยถึงขั้นว่า หลุดนะครับ พอมันหลุดทีเนี้ยมันจะเกิดปัญหาว่าเพลามันจะหายไปพอเพลาหายมันไม่มีตัวค้ำ ตราบใดที่เพลาหักในยังมีแกนอยู่ ถ้ามีแกนอยู่ แล้วเพลาไม่ถอยจนหลุดออกมานะครับก็ยังพอวิ่งไปได้นะครับถ้าจำเป็น ตรงนี้ก็สุดๆบอกให้ช่างยางช่วยเชื่อมให้ครับ ช่างยางก็เก่ง <laughs> นะครับ เป็นเทคนิคครับ เผื่อเพื่อนๆวิ่งแล้วจำเป็นนะครับ เนี่ยจำเลย ก็ คันนี้เคยทำไปเป็นปีกว่าแล้วนะครับประมาณปีหนึ่ง แต่ตัวเสื้อเนี่ยค่อนข้างหลวมมากนะครับ ตัวเสื้อค่อนข้างหลวมมากตอนนั้นก็ซับไปให้อยู่ได้เป็นปีเหมือนกันเนี่ย แล้วก็บรรทุกค่อนข้าง หนักประมาณนึง เต็มพิกัดนะครับ เต็มพิกัดที่วิ่งได้เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวถอดลงมาดูครับว่า ก็อย่างที่ว่าครับเป็นเทคนิคให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นเนี่ยถ้าเราเพลาหักรู้ว่าเพลาหักในแล้วเนาะมีการอาการถอยเนี่ยหาวิธีทำให้มันดันกลับเข้าไป นะครับหาวิธีดันกลับเข้าไปให้มากที่สุดแล้วก็ยึดด้านหน้าแต่ว่า ช่างยังว่า เชื่อมขนาดนี้มาได้นี่สุดๆเลย มีโอกาสที่จะมาไม่ได้เยอะมากนะครับโดยปกติเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะรอยเชื่อมขาดได้ นะครับแต่ก็คอยระวังเอาได้อยู่ จระบีแห้งมากเลย <laughs> โอ้โห ไม่มีเลยครับ แห้งกริบ ก็ค่อยๆขยับมาครับเขาก็จะถอยตามมานะครับเพื่อนๆทำกันเองยกแบบนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆต้องใช้ อาจจะต้องใช้2คนช่วยกันเนาะ โอ้แต่แห้งมากจริงไม่มีจระบีเลยอ่ะ โอ้ แล้วก็ ทำให้มันยิ่งดูดเพลานะครับพอจระบีไม่มีเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันจะดูดเพลาไว้มันจะไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยแกว่งกลายเป็นว่าเพลาก็รับ งานมากขึ้นนะครับ นี่เพลาหักในก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเพลาหักใน มันก็จะมีท่อนบางส่วนที่ยังอยู่ด้านในนะครับ ท่อนบางส่วนยังอยู่ด้านใน ครับ อันนี้ก็เอาสลักออกนี่ส่วนนี้อยู่ด้านในอยู่ รอยร้าวเยอะนะ
อ้าว เยอะ
พอเกินครึ่งตัวเอาไม่อยู่แล้ว
ที่จริงมันก็เท่ากับล็อกเล็กอะเนาะ
สลับแหนบให้ด้วยนะครับผม ปลายแหนบบางนะครับกัดบ่าแล้วเนาะ อันนี้ก็สลับแหนบ ลูกค้าอยากให้สลับก็สลับให้ได้ครับ ก็ต้องเคลียร์บ่าตัวแหนบนิดนึงนะครับเพราะว่าแหนบตัว1กับตัว2นี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแหนบที่ติดรถนะ จะไม่เหมือนกัน ความหมายคือ มันจะมีบ่าของขอบเนี่ย เพื่อรัดบ่าเนี่ยมันจะแบนกว่า พวกนี้จะกลม นี่จะแบน ตัว2ก็จะแบน ไอ้ตัว2จะกลมตัวแรกจะแบนนะครับ เพื่อลงไปล็อกอยู่ในบ่านะครับ อันนี้ก็ จากหลวมๆนะโอ้โหหลวมมากเลยเนี่ย ช่างก็ใส่แผ่น ซับนะครับ ซับเพลาให้ค่อนข้างตึงเท่าที่จะตึงได้นะครับ ก็ได้เท่านี้จริงๆดีกว่าไม่มีครับ แต่ว่าโอกาสหักในอีกยังมีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ก็น่าจะ ใช้ได้นานขึ้น กว่าเดิมนะครับคราวที่แล้วก็ซับไปแล้ว ก็ค่อนข้างแน่นนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เน้นๆหน่อย น่าจะได้นานขึ้น ตอนนี้ก็เดี๋ยวกระทุ้งเพลาเข้าเลยนะครับ ตึง ตึงเลยมา ได้ที่อย่างนี้ได้ที่ แน่นหน่อย โอ้แน่นเลย แน่นกว่าที่คิดไว้เยอะ แล้วก็ อย่างที่บอกครับก็คือของช่างก็จะซับ ใส่เหล็ก อัดเข้าไปตรงบ่านะครับ โดยเฉพาะบ่าที่มันก็คือจะเป็นบ่าบนนะครับผม ไปแล้ว นี่ โอเคอย่างเงี้ยครับแน่น นี่ครับทำเพลาจริงๆทำมาแล้ว <laughs> ทำเองด้วย นี่ครับ ลูกพี่ <laughs> ทำกันสองคนครับ กับภรรยา นี่ทำเองครับนี่ ของจริงครับ ทำเองฝีมือไม่ธรรมดาทำเองไงป้า <laughs> โอ้นี่ครับนี่ ต้องอย่างนี้ครับ ทำได้ทุกสถานการณ์ ฝีมือครับทำเองนี่ทำเพลามาแล้วนะครับดูคลิปของช่าง <laughs> เอาไปทำมาทำข้างนู้นด้วยนะครับข้างซ้ายจะแน่นกว่าข้างขวาเลยนะไม่ธรรมดาครับทำเองได้ด้วยนี่ป้า <laughs> คู่ชีวิตศรีภรรยาแน่นอนจริงๆอ่ะทำกันสองคนเนี่ย <laughs> สุดยอดครับ บอกได้คลิปช่างใน YouTube ไปช่วยดูนิดนึงก็ทำกันเองโอ้ฝีมือครับ แน่นอนแน่นอนไม่ธรรมดาจริงขนาดข้างนี้ว่าหักมายังมาได้ จากเชียงรายครับ <laughs> วิ่งไประยองแล้วกลับมาสมุทรปราการให้ช่างทำให้โอ้ขอบคุณมากเลยโอเคครับอันนี้เดี๋ยวก็ประกอบก็ เสร็จก็จบนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาโทรสอบถามหรือโทรปรึกษาได้ที่สกุลชัยครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับมาไกลเลยจากเชียงรายครับ มาเสียที่พิษณุโลกแล้วก็ยาวมาเลยครับโอ้โหยังย้อนกลับมาให้ช่างทำให้นะครับผมขอบคุณมากจริงๆสวัสดีครับ